ถึงแล้วนะคะ วัดพระพุทธบาทศิลานะคะ หรือวัดภูม่านฟ้านะคะ อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะคะ นี่ก็จะเป็น
เย่
ปราสาทหิน
หินเหลี่ยม
ปราสาทหินของเรานะคะ
ปราสาทหินภูม่านฟ้า
โอ้จะบอกว่า
อุ้ยใหญ่มากครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับแม่
โอ้
อ้าว
ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นทางเข้านะคะ หน้าวัดภูม่านฟ้าของเรานะคะ
ทางเข้าโคตรอลังการเลยฮะ
โอ้ยอลังการมากๆเลยค่ะ เราจะเห็นเครนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
โอ้โห เขียน
ที่เอา เอ่อหินนะคะ ยกมา ทำเป็นปราสาทนะคะ ที่ วัดภูม่านฟ้าบริเวณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสะพานนะคะ จะบอกว่าสะพานใหญ่มากๆเลยนะคะ
เป็นหินนะเนี่ย
สะพานเป็นหินใช่ไหมคะพี่กรณ์ นี่นะคะ สะพานใหญ่มากเลยนะคะ ข้างหน้าของเราก็จะเป็น เป็นอะไรนะคะพี่กรณ์ปราสาทหินใช่ไหมคะ
ปราสาทหินที่
ที่เป็นรอบนอกใช่ไหมคะ
เอา
บริเวณนี้นะคะ เป็นรอบนอกนะคะ
เมือง ไหนก่อนนะฮะ
ที่เห็นเป็นซุ้มๆนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ มีคนแกะสลักนะคะ
เขาเป็นแบบช่างฝีมือ
ที่ปราสาทหินนะคะ โอ้ยจะบอกว่า นี่แค่ด้านหน้านะคะ ทุกท่าน นี่แค่ด้านหน้านะคะ
เขาแกะอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ นั่นนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือจะมีคนแกะอยู่
โอ้ แก่สูงขนาดนั้นแสดงว่าคนแก่เขาน่าจะเสียวหน่อย
ด้านบนนะคะ โอ้
รายละเอียดสูงอ่ะข้างบนนะฮะ
จะบอกว่ารายละเอียดสวยๆมากๆเลยนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ
ไปไปดูที่เลยเด้อครับ
เดี๋ยวเราจะ ขับรถ
ไปดูนางกันเถอะ
แกะสลักแบบทวาวดีแล้วก็มอญ
เรื่อยๆเลยนะคะเพื่อที่จะ เข้าไปดูด้านในกันนะคะ
หินเหลี่ยมเหลี่ยม
อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะมีรถเข้าออก มาดู
โอ้โห
ความอลังการนะคะ ของปราสาทหินนะคะ
ปราสาทหินแต่ละหลัง
นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าของวัดภูม่านฟ้าของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะบอกว่ารถเครนเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อเอาเอ่อก้อนหินนะคะ มายกใส่เป็นเอ่อปราสาทหินนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่คนเยอะนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีรถบรรทุกบรรทุกดินนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ภายใน วัดของเรานะคะ จะบอกว่า พื้นที่ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นองค์หลวงปู่หินนะคะ ก็จะมี คำกล่าวนมัสการองค์หลวงปู่นะคะ รูปปั้นนี้ก็เป็นหลวงปู่อินทปัตนะคะ อ่าหลังจากที่น้องติวได้ไหว้ พระพุทธบาทศิลานะคะ ก็จะมีอยู่สามท่านด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะคะ ของ หลวงปู่หินนะคะ อันนี้บริเวณด้านหน้าปราสาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ที่ด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็น วันเสาร์นะคะ ก็จะมีรถเครนมากัน เยอะแยะนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นหินทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง แกะสลัก ซึ่งก็จะแกะสลัก เป็นรูปพระนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี ประมาณนะคะ โดยประมาณ สองร้อยกว่าไร่นะคะ นี่ก็จะสร้างเป็น เมืองนะคะ จะเห็นว่ามีรถ เข้าออก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยกหรือว่ารถแมคโครนะคะ เข้าออกกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น ไม่แน่ใจน่าจะเป็นนครวัดหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นนครวัดนะคะ ข้างหน้า แล้วก็มี ที่รถจอดเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เป็นวัน
แล้วแล้วกำลังจ้างอยู่ครับ
กำลังสร้างอยู่ใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
โอ้ ตรงเนินท่าตรงนั้น ตรงเนินท่าตรงนั้นที่มองเห็นไกลๆอะค่ะ หลังรถแมคโครอะค่ะ ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศ ภายใน วัดภูม่านฟ้านะคะ น้องติว นี่ค่ะ น้องติวก็พานำเที่ยวนะคะ จะบอกว่าปราสาทสวยมากๆเลยนะคะ เราก็ไหว้ทั้ง สี่ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ นี่ก็เป็นบริเวณ ข้างในนะคะ จะเห็นว่ามี ก้อนหินแกะสลักเป็น องค์พระสัมมาสัม พุทธเจ้านะคะ จะบอกว่า สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้นะคะ ก็
ตอนอื่นก็สวยมากครับ
ก็ตั้งแต่ พระองค์ท่านตรัสรู้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็ ก็จะมีเป็นรูปของ พระพุทธเจ้านะคะ ในท่านที่กำลังทรง บำเพ็ญทุก ทุกกิริยานะคะ จน พระองค์ท่าน มาโปรดนะคะ พระยุรญาต ก็จะแกะสลักที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ก็จะมี เป็น ก็จะมีเป็น ทุกช่วงนะคะ ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ตั้งแต่ ท่านประสูตินะคะ
พระพุทธเจ้ามีหลายพระองค์
ตรัสรู้
มีเจ็ดพระองค์
นะคะ แล้วก็ปรินิพพานนะคะ ก็จะมี แกะสลักแล้วก็ โปรดนะคะ นี่นะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นะคะ เป็น พระพุทธเจ้าท่าน ทรงพระ ปรินิพพานนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น หินนะคะ ที่บอก พุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
โอ้
อ่า นิวตันไปไหนมาครับ
ก็ไปนี่มาฮะ
เออ เป็นไงบ้างครับลูก
อืม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ไปขอพรมา
อ๋อ ไปขอพรมาใช่ไหม
สิ่งที่มันเรียกส่วนใหญ่มันก็จะเกิดการในพวกน้ำกัดเซาะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆตามน้ำผ่าน
ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น รูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ว่า เป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็เป็น พระพุทธเจ้าน้อยนะคะ แล้วก็มี
ไปดูสวนกันฮะ เออดูสวนนะ
เขียนคำว่า รวสนะคะ นี่ก็เป็นสวนนะคะ ซึ่ง มีองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ พระสาวกนะคะ นี่จะเป็นพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ นี่ก็เป็นสวนที่อยู่ตรงข้างหน้าทางเข้าของเรานะคะ อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวกันนะคะ อยู่ที่นางรองบุรีรัมย์นะคะ ก็จะจัดสวนสวยๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะทำเป็นหินหมดเลยนะคะ สำหรับ บริเวณสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ก็มี เจดีย์ นะคะ แล้วก็มีธรรมจักรนะคะ โหจะบอกว่าที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ กำลังสร้างเลยนะคะ กำลังสร้างนะคะ ก็จะมีนครวัดนครธมนะคะ ซึ่ง องค์ หลวงพ่อแดงนะคะ เจ้าวาดวัดภูม่านฟ้าก็จะทำการสร้างนะคะ จะบอกว่า ทึ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่มากันเมื่อคลิปที่แล้วก็ยังไม่เห็นสร้างตรงนี้นะคะ ที่เป็นเนินนะคะ อันนี้ก็น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เนินท่านะคะ ก็จะมีรถนะคะทำการ ยกหินนะคะ จะบอกว่า อลังการแล้วก็ทึ่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากช่องหน่อยค่ะ
ขอได้ทั้งภาคครับ
ค่ะ กรชัยสร้างบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ